เรื่องย่อละคร ชะตาหงส์ สิงห์สงสัยว่ามณีจันทร์กับยายจำปาอาจจะมีส่วนรู้เห็นที่ยายบัวบานหายตัวไป จึงเรียกทั้งคู่มาสอบถาม หลังจากนั้นสิงห์ได้สะกดรอยตามเหมหงส์ หลังจากที่เหมหงส์ทำตัวมีพิรุธ แถมยังพยายามปิดบัง เพื่อที่จะได้ออกไปที่โรงพยาบาลกับวันดี มณีจันทร์ที่กลัวว่าความลับที่เธอปกปิดไว้กำลังจะถูกเปิดโปงในไม่ช้า เธอจึงตัดสินใจแอบบุกไปที่บ้านสวนกุหลาบ เพื่อกำจัดทุกคนที่รู้ความลับของเธอ สิงห์รู้สึกผิดกับเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้น จนคิดจะย้ายไปอยู่คนเดียว เหมหงส์ที่ไม่เห็นด้วย จึงพยายามพูดหว่านล้อม ให้สิงห์คิดทบทวนดูใหม่ ด้านพวงชมพูสั่งการให้มณีจันทร์ไปจัดการฆ่าเหมหงส์เพื่อแลกกับการรักษายายจำปาจากอาการบาดเจ็บ และพาทั้งคู่หนีการจับกุมออกนอกประเทศ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ